สวัสดีครับ ผมนายไชยวัฒน์ ฮุยทา
สวัสดีครับ ผมนายทศพร เนตรแสงศรี
ใบงานที่ 15 ให้ออกแบบและเขียนโปรแกรมเพื่อให้เกิดการทำงานจาก A ถึง F พร้อมทั้งตรวจสอบการทำงานดังกล่าว ในการทำงานข้างต้นต้องเป็นไปตามเงื่อนไข A ถึง F A ถ้าสวิตช์ SS0 อยู่ที่ Manual และกดปุ่ม PB1 ค้างไว้สายพานจะเคลื่อนไปทางซ้าย B ถ้าสวิตช์ SS0 อยู่ที่ Manual และกดปุ่ม PB2 ค้างไว้สายพานจะเคลื่อนไปทางขวา C ถ้าสวิตช์ SS0 อยู่ที่ Auto และกดปุ่ม PB1 การทำงานเป็นรอบจะเริ่มต้น ชิ้นงานบนสายพานเคลื่อนไปทางซ้าย สายพานหยุดเมื่อชิ้นงานอยู่ที่ซ้ายสุดของสายพาน ชิ้นงานเคลื่อนกลับมาทางขวาหลังจากหยุด 1 วินาที สายพานหยุดเมื่อชิ้นงานอยู่ที่ขวาสุดของสายพาน จบการทำงานเป็นรอบ D เมื่อกดปุ่ม PB1 อีกครั้งหลังจากจบการทำงานเป็นรอบแล้ว การทำงานเป็นรอบจะเริ่มต้นอีก E เมื่อกดปุ่ม PB5 เป็นการหยุดฉุกเฉิน การทำงานของสายพานหรือการทำงานเป็นรอบจะหยุดทันที และหลอด PL4 ติด F กดปุ่ม PB4 เพื่อยกเลิกการหยุดฉุกเฉิน และหลอด PL4 ดับ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ข้อกำหนดทางเทคนิค 2 ต่อ A ขณะสายพานทำงานหรือขณะอยู่ระหว่างทำงานเป็นรอบหลอด PL1 ติด บี การทำงานของสายพานและการทำงานเป็นรอบจะเริ่มไม่ได้ ยกเว้นมีการกดปุ่ม PB1 ในออโต้ และการกดปุ่ม PB1 หรือ PB2 ในแมนนวล
ป้องกันไหม ตอนนี้คือหลักๆก็คือเราป้องกันไม่ให้ Y14 กับ Y15 มันทำงานพร้อมกันใช่ไหมใน step ถอยหลังอะใช่ไหมครับกลับทิศทาง ตรงนู้นมีแล้วแต่อันนี้ฝั่งนี้อะไรป้องกัน โอเคโปรแกรมมี ไม่มีก็ต้องหา
โอเค
ซี เมื่อหยุดฉุกเฉินหลอด PLC ติด การทำงานของสายพานและการทำงานเป็นรอบจะเริ่มไม่ได้ แม้กดปุ่ม PB1 หรือ PB2
สี่มีอะไรบ้าง step สี่มีอะไรที่ทำบ้าง ที่14ทำ
ดี เมื่อบิดสวิตช์ SS0 ไปที่แมนนวล ระหว่างการทำงานเป็นรอบ การทำงานจะหยุดทันที อี การทำงานเป็นรอบจะเริ่มไม่ได้
อาจารย์เลื่อนไปก็ไม่สนใจหรอกเลื่อนหายไปเองเลยดีกว่า
แม้จะกดปุ่ม PB1 ถ้าชิ้นงานไม่อยู่ที่ขวาสุดของสายพาน
เพราะปกติตามที่อาจารย์สอนเนี่ยมัน
ขอบคุณครับ